เสาลงหลุม เสาลงหลุม มื้อสันวันดี
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ครับ
ไม้ค้ำไว้
เชือกมัด
โอ้ย ไม้ค้ำสิ
นั่นเอาลวดมา
หันไปพุ้น หันไปทาง
ตะเวนออก
เอาหัน ไปคนละทางแล้ว เหลี่ยม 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 มันเหลี่ยมไปตรงนั้น
มันหลายคนออกอีก
เอาเลยครับ
มันหลายคนออกอีก
โอเค โอเค โอเค
ไม้มาค้ำไว้
เอาไม้มา
ค้ำไว้
ตัดไว้ ตัดไว้ ตัดไว้
บ่ มันฮึดบ่พร้อมกัน
สร้างปักสร้างเงินเอาต้นขอกไว้กลางเฮียนเนาะ สร้างปักสร้าง
โอ้ ได้บ้านงามแล้วแม่ใหญ่บาด
โอ้โห
ได้บ้านงามแล้ว เป็นมื้อสันวันดีแล้วบัด
แม่น
ขี้เหี่ยวไปข้างเขาท้องคนนี้วันนี้
แม่นพ่อใหญ่
วัดเขา
เออ อยู่เย็นเป็นสุขซั่นตั๊ว เออ เฮงๆ ปังๆ
กินครับ กินละ กินครับ กินครับ
ต้นพุทธนะ ต้นพุทธ ต้นพุทธ
ไม่ร้องไว้นะ
มา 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 มา
มึงนกเขาได้บ่นะเขามึงมา
ค่อยกลับ ยังพ่อใหญ่ อันนี้ต้นไทร ตัวนี้ต้นไทร
พาน้องเมือ พาน้องไป
ต้นไทร ต้นไทร
สั่นบ่ได้ค้ำ ว่ากัน
เอา เหลี่ยม เหลี่ยมน้อยอยู่ข้างนอก เอา เอาอันนึง
บ่ นั่นเขาตอกไว้แล้ว ซุ้มนั่นน่ะ ซุ้มเป็นอันงาม
เอาครับ จะได้ยับหลายที่หลาย ยับหลายที่ยังไง
โอ้ย บ่แม่นละนี่มันอยู่ของบ่ได้แม่นแถวกินแม่
ตัดลวดก็ตัดยาวโพด เฮ้ย ยาวโพดมา
ทุบเลยไหม ทำยาวอะไรทุบเลย
ตัดยาวโพด